อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ความลับของเผ่าสายฟ้ากระจาย หวังหลินเก็บหินหยกจากน้ำพุและกำลังจะจากไป วินาทีนั้นหนึ่งในเซียนชราสามคนด้านข้างน้ำพุพลันเอ่ยปากขึ้นมา โอ้เจ้าคือเย่เฟย หวังหลินพยักหน้านิ่งๆ ชายชราตรวจสอบหวังหลินและเอ่ยออกมา ไม่เลวการสามารถสงบนิ่งภายใต้แรงกดดันของข้านั่นหมายถึงจิตใจที่แข็งแกร่ง รวบรวมทรัพยากรมาหลายปีก่อนจะแลกเปลี่ยนทั้งหมดในวันนี้ถือว่าฉลาดมาก เยี่ยมจริงๆ เจ้ามีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่ประตูทิศตะวันตกเพื่อหางานที่เหมาะสม มีเพียงเซียนระดับต่ำเท่านั้นที่จะแลกทรัพยากรไปกับผลึกสายฟ้า ในเมื่อตอนนี้เจ้าอยู่ในทำเนียบสายฟ้ากระจาย เจ้าสามารถทำภารกิจที่ทางตระกูลมอบให้เพื่อเก็บเกี่ยวผลึกสายฟ้าได้มากขึ้น ชายชรามองหวังหลินด้วยความชื่นชม เขาพอใจที่หวังหลินสงบนิ่งได้ขนาดนี้ หวังหลินยิ้มบาง จากนั้นพยักหน้าเล็กน้อยแต่ไม่ได้พูดสิ่งใด ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะเข้าสู่ทำเนียบสายฟ้ากระจายเบื้องหน้าพวกเรา ตามประเพณีแล้วคนที่รับผิดชอบประตูทิศตะวันออก จะต้องมอบของขวัญให้แก่คนที่เข้าสู่ทำเนียบได้เป็นครั้งแรก นี่คือเม็ดยาสายฟ้าข้าสร้างขึ้นมาเองและถูกบีบอัดไป แปดพันเก้าร้อย เท่าเอาไว้ปกป้องตัวเอง ชายชราสะบัดแขนขวาก้อนสายฟ้าขนาดเท่านิ้วโป้งปรากฏขึ้นและลอยเบื้องหน้าหวังหลิน ชายชราอีกสองคนยิ้มให้กันหนึ่งในนั้นสะบัดแขนปรากฏหินหยก เขาโยนมันให้หวังหลินและเอ่ยขึ้นมา หินหยกนี้บรรจุวิธีการฝึกของเผ่าสายฟ้ากระจาย มันไร้ประโยชน์สำหรับข้าแต่หากเจ้าบ่มเพาะจะทำให้อักขระเผ่ากระตุ้นได้มากขึ้น ถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆ น้อยๆจากข้าแล้วกัน ชายชราคนสุดท้ายเป็นเซียนขั้นรูปธรรมหยาง เขามองหวังหลินอย่างละเอียดและยิ้มออกมา ข้าจะไม่มอบสมบัติให้เจ้าแต่เป็นประโยคหนึ่ง จงไปประตูตะวันตกและเลือกงานจิตวิญญาณสายฟ้า มันเป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการรวบรวมผลึกสายฟ้า เจ้าสามารถทำงานนี้ให้ราบรื่นด้วยหินหยกของข้า ขณะที่เขาเอ่ยขึ้นมาสะบัดแขนขวาให้หินหยกก้อนหนึ่งลอยเข้าหาวังหลิน จิตวิญญาณสายฟ้า ท่ามกลางความทรงจำของสมาชิกเผ่าสายฟ้ากระจายที่เขากลืนกิน ไม่มีเรื่องจิตวิญญาณสายฟ้าเลย ในเมื่อเจ้าสามารถเข้าสู่ทำเนียบได้แล้ว เจ้าจงรู้ไว้อย่างหนึ่ง บรรพชนของเราศึกษาสายฟ้ามานานหลายชั่วอายุคน พวกเขาค้นพบว่าในโลกนี้มีสายฟ้าอยู่หกรูปแบบ หากเจ้าสามารถดูดซับและปรับแต่งทั้งหมดได้ เจ้าก็จะได้รับสายฟ้าที่เกินกว่าเจ้าจะจินตนาการถึง สายฟ้าทั้งหกรูปแบบคือ สายฟ้าสวรรค์สายฟ้าปฐพีสายฟ้าต้นกำเนิดสายฟ้าดึงดูดเต๋าสายฟ้าและสุดท้ายคือจิตวิญญาณสายฟ้า การทำงานนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อได้ผลึกสายฟ้า แต่เพื่อให้เจ้าเชื่อมต่อกับสายฟ้าหกรูปแบบ เอาล่ะ เจ้าไปได้แล้ว ชายชราอธิบาย หวังหลินพยักหน้าก่อนจะคำนับฝ่ามือและจากไป หลังจากออกมาจากประตูตะวันออกหวังหลินได้ยินคนพูดถึงชื่อ เย่เฟยเป็นจำนวนมากหวังหลินเดินผ่านพวกเขาอย่างปกติและเริ่มขบคิดสายฟ้าหกรูปแบบถึงแม้การควบคุมสายฟ้าของเผ่าสายฟ้ากระจายจะด้อยกว่าข้า แต่การศึกษาด้านสายฟ้าบรรลุระดับสูงเด็กขั้นรูปธรรมอย่างนั่นต้องการให้ข้าเลือกภารกิจจิตวิญญาณสายฟ้า จิตวิญญาณสายฟ้าจิตวิญญาณสายฟ้ามันเป็นสายฟ้ารูปแบบไหนขณะที่ขบคิดดวงตาส่องสว่างขึ้นมาเขามักจะกล้าหาญเสมอดังนั้นจึงเปลี่ยนทิศทางจากทิศใต้ไปทิศตะวันตกในประตูทิศตะวันตกของอารามผลึกสายฟ้ามีเซียนอยู่จำนวนน้อยมาก นานๆทีถึงจะมีสักคนเดินออกมาและถึงแม้สีหน้าแต่ละคนจะเป็นปกติธรรม แต่หวังหลินสามารถมองเห็นความผิดหวังได้ ดูเหมือนพวกเขาไม่ได้รับภารกิจหรือไม่เจองานที่พอใจ หลังจากยืนอยู่นอกประตูทิศตะวันตกอยู่สักพักหวังหลินเดินเข้าไปข้างในอย่างสงบนิ่ง ปรากฏตัวขึ้นในมิติแห่งใหม่สถานที่แห่งนี้กว้างใหญ่เหมือนมิติว่างที่ล้อมรอบด้วยสายฟ้า อย่างไรก็ตามที่แห่งนี้โดดเดี่ยวยิ่งเสียงสายฟ้าให้ความรู้สึกเหมือนมันโผล่ออกมาจากสถานที่ห่างไกล มีชายชราขั้นหยินหยางจำนวนหกคนนั่งอยู่สีหน้าแต่ละคนไม่แยแสและไม่มีใครรู้ว่าพวกเขากำลังคิดอะไร กลางอากาศมีหินหยกลอยอยู่หลายร้อยชิ้นแต่ละคนเปล่งแสงรุนแรงแตกต่างกันแสงเบาๆกลับอ่อนนุ่มขณะที่แสงสว่างกลับแข็งกระด้าง นอกจากหวังหลินแล้วมีชายชราหกคนรับผิดชอบสถานที่แห่งนี้รอบๆมีเซียนอยู่กระจัดกระจายหลายสิบคน สัมผัสวิญญาณแต่ละคนแพร่กระจายไปถึงหินหยก ท่ามกลางพวกเขามีราชาปีศาจทมิฬอยู่ด้วย แม้กระทั่งปรมาจารย์โจเทียนที่คานพยกย่องด้านนอกยังยืนอยู่ที่นี่ด้วยเขาจ้องมองหินหยกที่สว่างไสวที่สุดด้วยท่าทีสงบนิ่งและขบคิดการมาถึงของหวังหลินไม่ได้ทำให้เซียนคนใดสนใจ สัมผัสวิญญาณของเขาแพร่กระจายออกไปโดยไม่มีใครตรวจสอบและกวาดผ่านหินหยกแต่ละก้อน วินาทีต่อมาหวังหลินจึงผุดความคิดหนึ่งขึ้น หินหยกพวกนี้คือภารกิจหลายอย่างที่ทางเผ่าสายฟ้าจัดตั้งขึ้นมาภารกิจพวกนี้รวมไปถึงการออกไปจากเผ่าเพื่อสังหารคนหรือค้นหาวัตถุดิบหายากด้วย ยิ่งแสงสว่างขึ้นก็ยิ่งยากเช่นเดียวกันรางวัลก็ยิ่งได้ผลึกสายฟ้ามากขึ้นสายตาหวังหลินกวาดผ่านพวกมันและหยุดลงบนหินหยกสว่างก้อนหนึ่ง หินหยกก้อนนี้ก็เป็นหินหยกที่ปรมาจารย์โจเทียนกำลังมองอยู่ มุ่งหน้าที่ไปโลกเจ็ดล้านกลายเป็นเต่าแห่งสวรรค์และลงไปเป็นทันสวรรค์ ตอนแรกหวังหลินไม่สนใจแต่หลังจากมองดูให้ละเอียดก็ยิ่งสั่นเทาและมองให้ลึกขึ้น ลงไปเป็นทันสวรรค์และลงโทษผู้คนของโลกเจ็ดล้าน สังหารคนที่จะบรรลุขั้นตัดวิญญาณระดับสูงสุดและที่กำลังจะเข้าสู่แดนสวรรค์รวบรวมจิตวิญญาณสายฟ้า ในหินหยกมีข้อมูลจำนวนมากหลังจากหวังหลินอ่านจบจึงเกิดคลื่นลูกยักษ์ก่อตัวขึ้นในใจ เขาไม่กล้าเชื่อมันไปแล้ว ในโลกเจ็ดล้านนี้ทุกสิ่งอย่างรวมไปถึงพืชพันธุ์สัตว์เหล่าเซียนและอื่นๆต่างมีจิตวิญญาณ เมื่อบรรลุขั้นตัดวิญญาณระดับสูงสุดพวกเขาจะได้เข้าสู่แดนสวรรค์ หวังหลินเข้าใจดีเขาเรียนรู้เรื่องนี้ตอนอยู่บนดาวซูซาคุหากแดนสวรรค์ไม่พังทลายเพื่อเซียนคนหนึ่งบรรลุขั้นตัดวิญญาณระดับปลายจะได้เผชิญหน้ากับทันสวรรค์และได้เข้าสู่แดนสวรรค์ ในขั้นแปลงวิญญาณนั้นความจริงเป็นระดับของเทพ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเหล่าเซียนขั้นแปลงวิญญาณถึงจำเป็นต้องใช้หินหยกสวรรค์มาบ่มเพาะ มีสถานที่หนึ่งที่บรรพชนเผ่าสายฟ้าคนแรกสร้างขึ้นมาเขาถือว่าเป็นสมาชิกเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดเช่นเดียวกันก็เป็นเซียนขั้นที่สามที่นำเผ่าของตนเองไปถึงจุดสูงสุด และได้จัดวางสมบัติชิ้นหนึ่งไว้ในค่ายกลดินแดนปิดผนึก บรรพชนไม่ได้สร้างโลกนี้ขึ้นด้วยตัวเองแต่ได้รับการช่วยเหลือจากเซียนลึกลับคนอื่นๆสถานที่แห่งนี้ถูกลูกหลานในอนาคตเรียกกันว่าโลกเจ็ดล้านชื่อของมันบ่งบอกเป็นในว่ามีโลกอยู่ข้างในเจ็ดล้านดวง มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ที่นั่นมากมายและมีเซียนบ่มเพาะจำนวนมากพวกเขาเชื่อว่ามีแดนสวรรค์อยู่หรือคนที่ทำให้พวกเขาเชื่อว่ามีแดนสวรรค์ในระยะเวลาหลายร้อยหลายพันปี แดนสวรรค์ของพวกเขาคือเผ่าสายฟ้ากระจาย ทุกชีวิตในโลกเจ็ดล้านคือมดแมลงสำหรับเผ่าสายฟ้ากระจายไม่รู้ด้วยเหตุผลอันใด พวกเขาไม่ยอมให้เซียนระดับสูงเพิ่มจำนวนมากมายเมื่อเซียนคนหนึ่งบรรลุขั้นตัดวิญญาณระดับสูงได้ทันสวรรค์จะปรากฏขึ้นมาและเข้าทำลาย อย่างไรก็ตามเซียนบางคนในโลกเจ็ดล้านถือกำเนิดด้วยพลังประหลาดจนมีพรสวรรค์หรือมีร่างกายอันพิเศษ พลังนี้จะเปลี่ยนไปเมื่อทันสวรรค์เข้าโจมตีใส่ ก่อตัวเป็นหนึ่งในสายฟ้าหกรูปแบบที่เผ่าสายฟ้ากระจายทำการจำแนกเอาไว้จิตวิญญาณสายฟ้าใครก็ตามที่สามารถสร้างจิตวิญญาณสายฟ้าในโลกเจ็ดล้านได้ จะทำให้ทันสวรรค์ผ่านเลยไปและเข้าสู่แดนสวรรค์ ในโลกเจ็ดล้านจึงมีตำนานมากมายแพร่กระจายไปทั่วทั้งยกย่องและชื่นชมความสำเร็จที่ผ่านไปในแต่ละรุ่น อย่างไรก็ตามความจริงก็คือเซียนเหล่านั้นถูกทำลายและกลายเป็นจิตวิญญาณสายฟ้าแห่งเผ่าสายฟ้ากระจาย เหล่าเทพที่ส่งทันสวรรค์มาคือคนของเผ่าสายฟ้ากระจายกันทั้งนั้นทันสวรรค์ของโลกเจ็ดล้านเป็นแค่งานหนึ่งงานของเผ่าสายฟ้ากระจายที่มีอยู่ในอารามผลึกสายฟ้าใช้เวลาเนิ่นนานกว่าหวังหลินจะตื่นจากอาการตกตะลึงเขามองหินหยกที่กำลังส่องสว่างและขบคิดเงียบๆหลังจากเข้ามาในดาราจักรโบราณหวังหลินสัมผัสถึงความแข็งแกร่งของดาราจักรแห่งนี้ได้ กระทั่งปรมาจารย์เต่าความฝัน ยังได้ชี้ให้เห็นแต่จนแล้วจนเล่าในที่สุดเขาก็เข้าใจความแข็งแกร่งของดาราจักรโบราณข้ายังจำการต่อสู้กับอสรพิษพิคารจันทร์ในมิติว่างได้ และนั่นเป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นคนจากดาราจักรโบราณ เขาเรียกตัวเองว่าเต่าสวรรค์ใครจะรู้ว่าเผ่าสายฟ้าเล็กๆในดาราจักรโบราณนี้จะมีความลับยิ่งใหญ่ขนาดนี้ช่างน่าเหลือเชื่อ หวังหลินมีสีหน้าซับซ้อนยอมรับว่าประเมินความแข็งแกร่งของเผ่าสายฟ้ากระจายต่ำไป อย่างไรก็ตามแม้จะเป็นเช่นนี้ข้ายังต้องกลืนกินสายฟ้านิรันดร์และทำลายเผ่าสายฟ้ากระจาย หวังหลินต่อสู้กับความลำบากหลายอย่างในชีวิต แต่เขาไม่เคยย่อท้อไม่ยอมต่อจูเซโวจือไม่ยอมต่อเทียนหยุนไม่ยอมต่อพันธมิตรเซียน ไม่ยอมต่อทุกชั้นฟ้าแม้กระทั่งฉุยเต้าก็ด้วยเขาค่อยๆเข้าใกล้ความลับของเผ่าสายฟ้ากระจายและความลับของดาราจากโบราณข้าอยากเห็นว่าจิตวิญญาณสายฟ้านี่มันคืออะไรหวังหลินยกแขนขวาเข้าหาหินหยกโดยไม่ลังเล ทว่าวินาทีนั้นปรมาจารย์โจเทียนก็ตัดสินใจด้วยและยื่นมือหาหินหยกก่อนหน้าหวังหลิน ปรมาจารย์โจเทียนอยู่ใกล้กับหินหยกและรวดเร็วกว่าหวังหลินหวังหลินขมวดคิ้วพลางลดมือลงส่วนหินหยกลอยเข้าหามือของโจเทียน เขาคว้าหินหยกและจ้องมองหวังหลินอย่างเย็นชาจากนั้นเอ่ยเพียงคำเดียว ไปซะสีหน้าไม่แยแสแรงกดดันแพร่กระจายออกมาไร้การดูถูกเหยียดหยามเขาเย่อหยิ่งเนื่องจากเป็นเซียนขั้นส่องสวรรค์เป็นขั้นที่ทำให้เขาเหนือกว่าคนหลายล้าน หวังหลินเป็นเหมือนมดที่เขาสามารถฆ่าได้หลายร้อยครั้งเดียวแค่ดีดนิ้ว เด็กน้อยกล้าท้าชนกับเขาด้วยภารกิจเดียวกันนับว่ารนหาที่ตาย หวังหลินมีสีหน้าสงบนิ่งแววตากระพริบเย็นเฉียบเป็นสัญญาณสังหารตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด สังหารโจเทียน หวังหลินบ่มเพาะมา สองพัน ปีตลอดเส้นทางเดินบนหนทางอันตรายยิ่งใช้สติปัญญาและความไม่ย่อท้อ ดิ้นรนผ่านสถานการณ์ความเป็นความตายทำให้เขากล้าหาญพอจะต่อสู้แม้กระทั่งสวงสวรรค์ เขากระทั่งกล้าต่อกรเซียนขั้นที่สามเช่นฉุยเต้า หากไม่ใช่เพราะถูกต้าเสินไล่ล่าและไปเจอปรมาจารย์เต่าความฝัน จนทำให้หวังหลินรู้สึกว่าดาราจากโบราณนั้นล้ำลึกเกินอย่างถึง เมื่อนั้นเขาคงไม่เลือกวิธีนุ่มนวลในการจัดการกับเผ่าสายฟ้ากระจาย อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้มีเส้นกั้นอยู่หากใครก็ตามข้ามผ่านเส้นนี้มาความสงบนิ่งของหวังหลินคงแตกหักแม้ตั้งใจระวังตัวมากขึ้นเขาก็ยังต้องฆ่าเจตนาต่อสู้ของจางซิงเย่ได้ฝังรากลึกในความคิดหวังหลิน วินาทีนี้ปรมาจารย์โจเทียนที่เป็นแค่เซียนขั้นส่องสวรรค์กล้ามาลูบคมเขา ดวงตาหวังหลินกลายเป็นเย็นเยียบมองกลับไปที่ปรมาจารย์โจเทียนเผยเยาะเย้ยบนมุมปากพอปรมาจารย์โจเทียนเห็นสีหน้าหวังหลินหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะและรู้สึกถึงอันตรายได้เลือนลาง ทว่าตอนที่เขามองหวังหลินเขาเห็นเพียงแค่เซียนขั้นเทวะการที่เซียนตัวเล็กๆเผยท่าทีเช่นนี้ ปรมาจารย์โจเทียนจึงขมวดคิ้วและปรากฏเจตนาสังหารขึ้นในใจ เขาไม่เคยคิดว่าจะมีคนเข้ามาที่นี่ได้มาเลียนแบบเผ่าสายฟ้ากระจายและเข้าสู่อารามผลึกสายฟ้า เขาไม่รู้ตัวว่าคนตรงหน้าเขาดุจอสูรร้ายแห่งบรรพกาลที่กำลังแยกเขี้ยว วินาทีนั้นเซียนหกคนที่รับผิดชอบที่แห่งนี้พลันลืมตาขึ้นหนึ่งในนั้นยืนขึ้นและมองหวังหลิน เจ้าชื่อเย่เฟยใช่ไหม หวังหลินดวงตาส่องสว่างด้วยความฉลาดหลักแหลม จึงคาดเดาว่าที่อีกฝ่ายรู้จักเขาคงเกี่ยวกับเจ้าเด็กขั้นรูปธรรมอย่างที่มองหินหยกให้แน่เขาสะบัดแขนขวาปรากฏหินหยกก้อนนั้นมันลอยเข้าหาคนที่พูดก่อนหน้านี้โดยตรง ดวงตาเซียนคนนั้นหรี่แคบพลันรับหินหยกเอาไว้ หลังจากมองดูข้างในเขาตรวจสอบหวังหลินก่อนคำนับฝ่ามือใส่ปรมาจารย์โจเทียนผู้อาวุโสโจเทียนโปรดไว้หน้าเราด้วยเถิดเขาเป็นคนที่สหายข้าไว้วางใจเพื่อรับภารกิจมุ่งหน้าไปรับการทดสอบที่โลกเจ็ดล้าน งานนี้ไม่ได้ขอแค่คนเดียวพาเขาไปด้วยได้ไหม ปรมาจารย์โจเทียนมีสีหน้าไม่แยแสพลางมองเซียนที่เป็นคนพูดขึ้นมาเซียนที่คุ้มกันประตูทิศตะวันตกเป็นเหมือนมดในสายตาเขาเช่นกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็มีตำแหน่งสูงกว่าในตระกูลและมีผู้อาวุโสสนับสนุนถึงแม้เขาจะโอหังแต่ก็ยังต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบการเป็นผู้อาวุโสการฆ่าใครสักคนที่นี่คงเป็นไปได้ยากปล่อยให้เจ้าสารเลวนี่เข้าไปในโลกเจ็ดล้านที่ไม่มีใครตรวจสอบการตายได้เสียก่อนนอกจากนี้ยังมีเขตอาคมรอบๆโลกเจ็ดล้านแม้แต่สัมผัสวิญญาณของผู้อาวุโสก็เข้ามาไม่ได้ที่นั่นเป็นที่ที่เผ่าเรามักใช้จัดการความแค้นส่วนตัวทั้งยังเป็นที่ที่ทุกคนแลกเปลี่ยนความลับกันด้วยปรมาจารย์โจเทียนตัดสินใจและไม่สนใจหวังหลินอีก เขาพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะหายตัวเข้าไปในหินหยกเพื่อลงไปในโลกเจ็ดล้านวินาทีหลังจากเขาหายตัวไปหินหยกเรืองแสงสว่างและหวังหลินจับเอาไว้ ส่งสัมผัสวิญญาณเข้าไปและหายตัวเข้าไปในโลกเจ็ดล้าน เหล่าเซียนเผ่าสายฟ้ากระจายผู้รับหน้าที่รับผิดชอบพลันข่มมดคิ้วและเผยท่าทีไม่ค่อยพอใจ เขาช่างเนรคุณเกินไปเราช่วยเขาแต่กลับไม่ได้คำขอบคุณสักคำช่างมันเถอะเดิมทีข้าจะไปบอกให้เขาไม่ให้เข้าโลกเจ็ดล้านอยู่แล้ว แต่ในแววตาปรมาจารย์โจเทียนมีจิตสังหารอยู่ด้วยเจ้าเด็กนั่นไม่น่ามองเห็นแต่เราเห็นได้ชัดเจน เมื่อเจ้าเด็กนั่นเข้าไปข้ากลัวว่าจะเผชิญหน้ากับความเป็นความตายแน่เสียดายเรื่องคำขอของสหายเซียนเฮ่าหรานจากสิ่งที่เขาพูดคงสนใจคนผู้นี้มาก เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเราไม่ว่าจะอยู่หรือตายก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาทั้งหกคนส่งข้อความหากันก่อนจะทิ้งเรื่องนี้เอาไว้และหลับตาบ่มเพาะอีกครั้งส่วนหวังหลินหลังจากหายตัวไป วิวทิวทัศน์พร่ามัวทันทีแต่วิญญาณดั้งเดิมแข็งแกร่งมากจึงฟื้นคืนได้ในพริบตา เมื่อสายตามองเห็นจึงเห็นทางแคบๆเปล่งแสงผลึก เมื่อแสงนี้สัมผัสกับร่างกายจะทำให้ร่างโปร่งใสแม้กระทั่งอวัยวะภายในก็ยังโปร่งใส ภายใต้การสังเกตการอย่างละเอียดของวังหลินสัมผัสได้ว่ามีกำแพงหนาป้องกันไม่ให้ยืดยาวออกไปได้ ทั้งยังมีความปั่นป่วนวุ่นวายอยู่รอบๆทางเดิน ที่นี่ประหลาดยิ่งดูจากกำแพงหนานี่แล้วไม่มีทางที่สัมผัสวิญญาณข้างนอกจะเข้ามาที่นี่ได้ ซึ่งการตรวจสอบว่าคนข้างในจะถูกฆ่าที่นี่ไหมคงเป็นไปได้ยาก หวังหลินดวงตาเย็นเยียบเขาพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วอันตกตะลึง อากาศปั่นป่วนเริ่มผันผวนไปกับความเร็วหวังหลิน รอยแยกขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาแต่ไม่อาจหยุดยั้งหวังหลินได้เลย รอยแยกอวกาศทั้งกระจายและสลายไปเนื่องจากความเร็วของหวังหลิน หวังหลินจะมองไม่เห็นจิตสังหารในแววตาของโจเทียนได้อย่างไร หวังหลินมีนิสัยเช่นนี้มาตลอด หากคนอื่นไม่ล่วงเกินเขาเขาก็จะไม่ล่วงเกินคนอื่นหากอีกฝ่ายตั้งใจฆ่าเขา เช่นนั้นหวังหลินก็จะฆ่าอีกฝ่าย หวังหลินและปรมาจารย์โจเทียนเข้าสู่อุโมงค์ไปยังโลกเจ็ดล้านแทบจะเป็นเวลาเดียวกัน ปรมาจารย์โจเทียนได้เคลื่อนไหวรวดเร็วเช่นกันแต่เขาต้องหลบเลี่ยงความปั่นป่วน ดังนั้นจึงช้าลงเป็นธรรมดา เขาสวมเสื้อคลุมสายฟ้าพันไว้รอบตัวทำให้ดูเหมือนเป็นก้อนเมฆสายฟ้าพุ่งไปข้างหน้า มองด้านหลังอารามผลึกสายฟ้าที่หายไปด้วยท่าทีไม่แยแสตอนนี้ปลดปล่อยกลิ่นอายครอบงำมืดมน การเป็นเซียนขั้นส่องสวรรค์เขาจึงมีความเย่อหยิ่งในแบบของตนเอง โลกเจ็ดล้านเป็นดินแดนไร้กฎและยังเป็นสถานที่ที่เซียนแข็งแกร่งชอบไป ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนความลับหรือขจัดความบาดหมางส่วนตัว เหล่าผู้อาวุโสของเผ่าไม่สามารถมองเห็นเป็นที่ที่มีแต่เพียงความแข็งแกร่งที่ได้รับการเคารพทางเดินแห่งนี้ไม่ได้ยาวมากใช้เวลาไม่นานก็ไปใกล้ทางออกใบหน้าเต็มไปด้วยความโอหังพลางคิดขึ้นมาข้าต้องระวังตัวในการแลกเปลี่ยนกับปรมาจารย์ห้าวคุณระดับบ่มเพาะเขาสูงกว่าข้าเล็กน้อย ดังนั้นหากข้าตั้งใจต่อสู้ข้าคงเทียบไม่ได้ แต่ข้าต้องขอให้สหายสนิทมากับข้าด้วยเพื่อให้ปรมาจารย์ห้าวคุณได้คิดอย่างรอบคอบกว่านี้ขณะที่ขบคิดยิ่งเดินทางเร็วจึ้นและเร็วขึ้นกำลังคิดทั้งหมดเรื่องการแลกเปลี่ยนส่วนหวังหลินนั้นในสายตาเขาเป็นแค่มดและไม่คู่ควรเก็บมาคิดเขาเพียงแค่รออยู่ที่ลานในโลกเจ็ดล้านเท่านั้นและสังหารเย่เฟยทันทีที่ปรากฏตัวขึ้นมา อย่างไรก็ตามขณะที่โจเทียนเข้าไปใกล้ทางออกและกำลังคิดเรื่องการแลกเปลี่ยนเส้นผมตั้งชูชั่นขึ้นทันที สัมผัสวิกฤตรุนแรงที่สุดซึ่งไม่เคยรู้สึกในชีวิตมาก่อนพลันระเบิดจากภายในร่างกาย วินาทีที่สัมผัสวิกฤตแพร่กระจายออกมาน้ำเสียงเย็นเฉียบดังสะท้อนอยู่ด้านหลังโจเทียน เจ้าต้องการสังหารข้าหรือน้ำเสียงนี้ราวกับสายลมเย็นจากขุมนรกพอมันเข้าไปในหู สีหน้าท่าทางของโจเทียนเปลี่ยนไปและหันกลับมาเห็นวังหลินเดินอย่างช้าๆรูม่านตาหดแคบลงทันทีและเผยอาการไม่เชื่อสายตา นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นคนที่สามารถเดินอย่างสงบนิ่งผ่านอวกาศอันปั่นป่วนแห่งนี้ได้ความปั่นป่วนพังทลายเบื้องหน้าเขาและแตกสลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยด้านหลังหากชำเลืองมองดูเหมือนว่าเขาทำให้โลกพังทลายได้ตอนที่เคลื่อนไหว เพิ่มเติมกับน้ำเสียงเย็นเยียบแล้วทำให้โจเทียนคิดว่าคนผู้นี้ทะลวงผ่านอวกาศมาเพื่อฆ่าเขา เจ้าเจ้าเจ้าซ่อนระดับบ่มเพาะโจเทียนหน้าซีดแต่ในแววตากระพริบจิตสังหาร เขาบ่มเพาะมานานและเผชิญกับความเป็นความตายมาหลายครั้ง ถึงแม้จะตกใจแต่ก็ฟื้นคืนสติได้รวดเร็วตีมือใส่อักขระบนหน้าผากโดยไม่ลังเล เมื่ออักขระลอยออกมาเกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องและมีสายฟ้าปรากฏขึ้นนับไม่ถ้วน สายฟ้าที่ปลดปล่อยออกมานั้นรุนแรงยิ่งและเปลี่ยนกลายเป็นมังกรอ้าปากและพุ่งเข้าใส่หวังหลิน เดิมทีข้าวางแผนจะฆ่าเจ้าในโลกเจ็ดล้านแต่ในเมื่อเจ้าแรนหาที่ตายเอง ข้าก็จะปลิดชีวิตเจ้าตอนนี้เลยแล้วกันโจเทียนเอ่ยน้ำเสียงดังกึกก้องพร้อมกับมังกรสายฟ้าคำรามเสียงคำรามราวกับคนจำนวนมากกรีดร้องในเวลาเดียวกันคลื่นเสียงผสานกับสายฟ้าก่อเกิดเป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดของเซียนขั้นส่องสวรรค์เขาใช้ความแข็งแกร่งเต็มที่ในตอนเริ่มต้น สิ่งนี้แสดงความหวาดกลัวและความสงสัยต่อการปรากฏตัวของหวังหลิน หวังหลินมีท่าทีสงบนิ่งและแววตาเยาะเย้ยยกแขนขวาขึ้นมาสะบัดเบาๆช่างไร้สาระสายฟ้าทั้งหมดในโลกจงฟังคำสั่งข้าสลายไปซะ สายฟ้าดังสนั่นพลันอึกทึกรุนแรงมังกรสายฟ้ากรีดร้องโหยหวน ส่วนหัวเริ่มพังทลายอย่างรวดเร็วลามไปถึงร่างกาย เจ้ามังกรแตกสลายไปในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในพริบตาหลังจากมังกรพังทลาย โจเทียนปรากฏตัวกระอักโลหิตใบหน้าซีดขาวสายตาเบิกกว้างและเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกขั้นทลายสวรรค์นี่มันเซียนขั้นทลายสวรรค์ไม่สินี่มันเหนือล้ำกว่าขั้นทลายสวรรค์นี่มันศีรษะด้านชาเขาหวาดกลัวสุดขีดจนรีบล่าถอย ตอนนี้สิ่งเดียวที่อยู่ในหัวคือการหนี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 เท่านั้น เจ้าไม่ได้จะมาสังหารข้าหรอกหรือน้ำเสียงเย็นเฉียบดังกึกก้องในทางเดิน